สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็มีพัสดุมานะครับชิ้นหนึ่งก็เลยอยากจะมานะครับ เปิดนะครับเปิดกล่องพัสดุนี้นะครับว่าในนี้นะครับเป็นอะไรนะครับก็ ท่านนักสะสมนะครับก็แบ่งปันมานะครับ ก็ ไม่ได้คิดว่า นะครับ จะมาหรอกแต่ว่าดวงใครดวงมันครับผม เอฟ ซี ครับ ดวงจะได้มันก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับได้มาแบบฟุกๆครับ มีกำไรบ้างมีขาดทุนบ้างนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ เหตุการณ์นะครับ เอฟ ซี แล้วแต่ช่วงแล้วแต่เวลาของมันนะครับจะเป็นไปนะครับ อย่างเช่นแผงเขียวเหรียญห้าบาทปีสี่หก นะครับที่ กองกระสาบออกมาจำหน่ายกองกระสาบแท้ๆก็ยังไม่รู้ว่าเป็นบล็อกหายาก ผมก็จัดมาแค่สี่แผงเองถ้ารู้แบบนี้ก็จัดมาไว้สักสิบแผงยี่สิบแผงแล้วครับ กำไรก็ตกแผงหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยบาทอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับ กำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับแต่ก็อย่าขาดทุนบ่อยนะครับ ขาดทุนบ่อยก็นอนเงินทุนจมนะครับไม่มีที่จะไปหมุนไปซื้อนะครับ แต่ขาดทุนบ่อยผมก็ไม่ทำเหมือนกันก็ นะครับพูดพร่ำทำเพลงมากแล้วเสียเวลานะครับก็ไป เปิดกล่องพัสดุกันเลยครับว่าในนี้เป็นอะไรนะครับผม ไปชมกันเลยครับครับผมนี่ก็นะครับแกะออกมาแล้วครับผมเป็นนะครับ ช่อฟ้าสั้นนะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับผม นะครับเป็นตลับเกรดของค่าย เอ็น จี ซี ครับ เอ็ม เอส หกสิบห้า รองแชมป์ครับผม นี่นะครับผม สวยงามนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ ซูมดูใกล้ครับผมซูมดูใกล้ครับ นี่คือเหรียญนะครับผมอันนี้ด้านหน้านะครับเหรียญด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับเราก็ดูนะครับ เอียงมุมนะครับหาแสงนะครับ เอียงมุมหาแสง นะครับ ก็ดูครับ เอฟ ซี ดูครับเอียงมุมหาแสงนะครับผมแสง อันนี้ด้านหน้าใช่ไหมครับด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ เอฟ ซี ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับมีความสวยงามนะครับผมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าตัวติดหายากนะครับมีสี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับตามที่ผมได้เคยทำคลิปนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูนะครับ นี่ครับช่อฟ้าสั้นครับผมนี่ครับ ช่อฟ้าสั้นดูตรงไหนครับ เอฟ ซี นี่ครับช่อฟ้านะครับดูตรงนี้ครับผม ดูตรงนี้ครับนี่นี่ครับนี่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  นี่ครับนี่ช่อฟ้าครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับผมนี่นี่ครับช่อฟ้าเนี่ยนะครับ นี่ครับ ช่อฟ้านี่ครับ นี่นะครับนี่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 ครับผม เอฟ ซี ช่อฟ้านี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่ครับช่อช่อฟ้าสั้นนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ตรงช่อฟ้าของเรานั่นเองนะครับ ก็นะครับ เอฟ ซี คงจะเข้าใจแล้วนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็นะครับ ไปย้อนดูคลิปของผมนะครับ เก่าๆนะครับ ที่อธิบายนะครับ ว่าอันไหนมันเป็นช่อฟ้ายาวหรือช่อฟ้าสั้นนะครับ แต่ว่าจะช่อฟ้ายาวหรือช่อฟ้าสั้น ถ้าปีพศนี้นะครับ มีราคาหมดนะครับ เหรียญผ่านใช้รับซื้อนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ผม เอฟ ซี ครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ พอใจค่อยขายไม่พอใจท่านก็ เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ครับช่อฟ้าสั้นนะครับ เอ็ม เอส หกสิบห้า เป็นเกรดรองแชมป์นะครับผมแชมป์ของช่อฟ้าสั้นก็คือเกรดหกสิบหกนะครับ เกรดหกสิบหกครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ แต่ช่อฟ้ายาวนะครับ ช่อฟ้ายาวแชมป์นี่หกสิบเจ็ดนะครับ เอฟ ซี รองแชมป์หกสิบหกครับผม ก็ ราคานะครับก็ ราคาขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวเปิดผมจะแจ้งทางช่องอีกทีนะครับ ว่าจะเปิดขายเท่าไหร่วันไหนยังไงนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันได้โดยการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปของผมนะครับ ถ้าท่านไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปนะครับ คลิปของผมมันก็จะไม่ไปแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ท่านนะครับ ท่านก็อาจจะพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่ให้การที่ให้เกียรติติดตามช่องของผม ด้วยดีอย่างเสมอมานะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม